สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ธอร์ออโต้นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ใครสนใจนะครับ แอดผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0917138864 ไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus นะครับ Prerunner Cab นะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับ รถมือเดียวไมล์น้อยนะครับ คันนี้ไมล์57,000นะครับ เราขายกันอยู่ที่ราคา 505,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ยังว่างอยู่รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้สีดำล้วนเลยนะครับดำเงาเลยนะครับ มาดูส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ใหม่กริบเลยนะครับ นี่ครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ LED นะครับ Full LED เลยนะครับ Daytime นะครับ ไฟ Daytime Daylight นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็น LED ด้วยนะครับ นี่ครับสวยใหม่กริบเลยนะครับ กรอบเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆเลยกระจังหน้ากรอบเป็นโครเมียมนะครับ ตัวโลโก้เป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนี่ยไฟตามใหม่กริบเลยนะครับ ฝากระโปรงเงาวับครับ ใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ มาดูตรงส่วนของแม็กครับ เป็นแม็กอัลลอยนะครับ แม็กขอบ 17 นะครับ ยางปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 16 ของปีนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวอ่านเลขยางก่อน 265/65 R17 นะครับ แม็กเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ นี่ครับ รถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ Hilux Revo นะครับคันนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ บวกไฟเลี้ยวนะครับ หุ้มกรอบด้านนอกนะครับโครเมียมนะครับ สวยๆเลย มีบันไดชุดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้าง warranty 1 ปีเลยนะครับเนี่ยเป็นตาโตโยต้าทั้งหมดนะครับ กระจกนะครับ ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับรีโวนะครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับ ฝั่งประตูเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นพรมนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตรงนี้ตัดด้วยนี่ครับ สีออกสีเงินนะครับ สีเทานะครับ ตัดกับสีตัวรถสีดำนะครับ คอนโซลหน้านะครับ จะเป็นสีดำนะครับนี่ครับเป็นเส้นสีเงินตรงนี้นะครับ เป็นกรอบนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยย่นแน่นอนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ มาตัวนี้เป็น cab นะครับ Prerunner cab นะครับ เนี่ยตัว cab ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ มา สวยๆเลยครับคันนี้เนี่ยดูซุ้มล้อด้านหลังครับตัวโครงนะครับ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ แม็กอัลลอยนะครับขอบ17นะครับ Prerunner นะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับไฟท้ายเป็นหลอดไส้ปกติเลยนะครับบันไดทางขึ้นด้านหลังนะครับหุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะครับสวยๆเงาๆเลยนะครับ Hilux Revo นะครับ นี่ครับ 2.4e นะครับ Plus นะครับ 2.4e Plus นะครับ ที่เปิดฝากระบะด้านหลังนะครับหุ้มด้วยโครเมียมนะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยนะครับไฟเบรกแท้เดิมแน่นอนนะครับมี นี่ครับกล้องมองหลังมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์57,000นะครับอย่างที่บอกนะครับไมล์57,000นี่ครับด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับเปิดเข้ามานะครับกระจกฝั่งด้านคนขับนะครับ เปิดออโต้นะครับ ไมล์คันนี้57,000นะเดี๋ยวผมเปิดประตูมาอีกรอบ นี่นะครับไมล์คันนี้57,000นะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction 3ก้านแท้เดิมนะครับ นี่ครับมีโหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับพูดนะครับ นี่ครับจอเป็น touch screen นะครับจอเป็น touch screen แอร์อนาล็อกแอร์เดิมนะครับจอเดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับมีโหมด eco นะครับโหมด power นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ เปิดไฟด้านบนได้นะครับ นี่ครับกระจกไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนนะครับ กระจกแท้เดิมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนี่นะครับ แถบด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจอยากออกรถนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ มีสัญญาณกันขโมยให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ มาดูฝั่งในส่วนของฝากระโปรงด้านขวาก่อนนะครับของตัวรถนะครับตัวโครงด้านในนะครับ นี่ครับตัวน็อตตัวโครงด้านในนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะแน่นอนนะครับ ตัวถังโครงสร้างเดิมนะครับ มี ABS นะครับคันนี้รอยมาร์กรอยแต้มสีกับกระปุกไมค์กิฟ นี่ครับ ตัวห้องเครื่องยังแห้งๆอยู่เลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับมีรอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่นะครับ นี่ครับรอยมาร์กรอยแต้มสียังอยู่นะครับ นี่ครับชุดห้องเครื่องนะครับ มีรอยมาร์กนะครับรอยแต้มสี จากโรงงานนะครับโครงด้านหน้านะครับ เนี่ยตัวน็อตนะครับยังไม่มีแกะนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ครับ ตัวน็อตนะครับยังใหม่กริบอยู่นะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสียังอยู่ครบหมดนะครับตัวโครงสร้างไม่มีย่นแน่นอนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่ครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ 0917138864 นะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ นี่ครับ มาดูด้านข้างด้วยนะ เอาให้ชัดๆกันเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ ฝากระโปรงตัวแท้เดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้าง warranty 1 ปีเลยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับอยากได้รถก่อนปีใหม่นะครับ รีบเลยนะครับ นี่ครับสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4e นะครับ Plus นะครับ Prerunner Cab นะครับปี 2018 นะครับคันนี้ไมล์ 57,000 ขายในราคา 505,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไจ๋ธอร์ออโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ